สบายดี
สบายดี
มื้อนี้เฮาก็สิได้พาก็ไปสิพาหลานน้อยไป เข้าในเมืองเนาะตลาดปากช่องสิพาไปซื้อหยังก่อนอีหล่ะหลายอยู่ได้หยัง
เรียน
ชุดนักเรียน เนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า สิเอาชุดแบบใดเราสิเอาชุดแบบใด ไปไปเบิ่งใส่อยู่ปากช่อง เออ
ไปบ้านนี้
พี่น้อยได้ไปปากช่องเด้อ อยากบ่ได้ไปปากช่องก็คือแห้งนะ
ไป ไปปีละเทื่อ
เราจะไปที่เทื่อๆว่า
<laughs> จะไป เออ จะไปอยากไปเลยจังใด ไปแต่ยามเขาโรงเรียน ดีใจแล้วได้ไปปักสองหน่อย ดีใจบ่
อืม
ดีใจแห้งทำได้
แห้งที่คิดในโลก
แห้งที่สุดในโลกเลย
ขออีมันจังถ่ายได้ โอ้โห
มาแล้ว หน่อยแห้งที่สุดในโลกเลย หนทางแห้งเลยมือได้ของเรียน
บ่ฮู้จักว่ามื้ออื่น
มืออื่น มีวันที่เก้าแม่นบ่
มือเดี๋ยวที่สามสิบเขาไหม
เออ
มันจันทร์มึงเข้า
ยังอีกสองมื้อ
เออ อย่าจำผิดเฉยนะนะ หนทางจะแห้งแล้วก็ไปอยู่ พี่น้อยและดีใจแฮง จนขอพรจากเทวดาอยากไป
เขาเจ้าอย่าง ในพวกพวกเขาสองเขา
อืมแม่เขาน่ะเก่งดี
หาอย่างนี้ก่อน
ไปใช้เอมีวะ
คนบักชอบ
อืม ตัวขอพรจากเทวดาวันนี้ได้ตัว
ยังเอาว่าให้ขนาด
ฮะ
ใจ ใจแก่ลาน
เออ แล้วเทวดาคนนั้นได้
เพื่อนว่าเออเออ
ว้ายเทวดาก็ตอบอีก ไปคอนเมืองทอง เออได้ไหม
เฮา เฮาก็มาฮอดปากซองแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้ก็สิพาหลานน้อยเข้าไป เบิ่งชุดนักเรียนกันว่า อีร้อยสิเอาชุดตัวใดก็บ่รู้คือกัน ไป
ขอบคุณค่ะ
ชุดอีร้อย เอาเลยชุดด้านไหนร้อยเอาหน่อยไหม
เข้าเรื่องก่อน คือมีว่า
ดีกะ
เนี่ยคือมีหน้าที่ว่า
ได้ลุงวิ่งเลือกเสื้อผ้าอะไรบัดนี้
ไปใช้
ร้อย
เจ้าของร้านไม่ใช่แหละ
ตัวใด
แล้วเราอยู่ไสน่ะ
แบบนี้ ก็คือว่า
ขายสุดเท่าไหร่
หกสิบพัน
หกสิบพันค่ะ
อืม
ดีอยู่บ้าน
พอดีพอดีคนหน่อยๆได้มึงผู้อยู่เฮือนบ่เออ
อืม
หก
พอดี มันที่จะสูงจังหน่อยพอดี
โอ้ หกสิบพันนี่ร้อย
อืม
ลดให้ได้เท่าไหร่นี่
เอาหาสิหาไป
พันให้ได้
เอาเอารุดซะ
ลองเบิ่ง
ร้อยก็มาซื้อเสื้อผ้าเนาะ
เอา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 
ลองดู
เอามันดู
ลองมึงดูอีหล่ะงามอยู่มักอยู่บ่
ให้งาม
ลองอยู่
มันจังนุ่งง่ายค่ะค่ะเขามีสินแล้วมันนุ่งยากดิ
มักบ่หรือบ่มัก จังหน่อย
อ่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง
จังหน่อยมาฮอดเรือนแบบบ่มักว่าสิจั่งใด
นอนเงินบ่มักเฮ็ดแนวใด
โอ้ยบ่เหลือมีแต่จากนุ่งเบิดมือที่เห็นเขามาสื่อนี่ลูกแล้วว่าถ้าเขาเหียกันนุ่งว่าจ้ะ
อืมนี่นะสุดประโคม
เอออันนี้นะ
เอามาลองมันก่อน
ป๊าโธ่
พอดีงามเลยยามนี้มันจะเป็นขี้ตุ่ม
เสือได้สิพอดีอยู่บ่
พอดีมันจ่อย
อะลองเบิ่ง
นุ่งโลดนุ่งโลดนุ่งโลด
ยังคือใส่เบอร์น้อยเบอร์สามนี่แหละ
โอ้ยคนกันหน่อยๆหนึ่งเอาใหญ่มันกับตัวย่วมแบกเสือตัวเนาะ
อืม
เอาไม่รู้
ลองเสียลองเบิ่ง
หาเห็นบอกมันตัวน้อยๆนึง
พอดีเลยบัดนี้เสื้อกับส้ง
มาเด้อลองเบิ่งก่อน
เนาะอีหล่ะ
น่าดิเดี๋ยวเสียวใหญ่มันก็บ่ไปตเอาเลยเว้ย
เบิ่งมาอย่าพา เงียบมึงก่อนเงียบมึงก่อน
โอ้ยหัก
ยัง
เอออย่า
อย่าพาว
ยัง
พาเดี๋ยวลอง
อันนั้นลองซะก่อนจะเอาเอาเสือเขาในให้มันแน่มันจะเขาใน
<laughs> ฮู้จักล็อกในอีกเจ้ายา
อยากงามเอางามซะก่อน
อันเดี๋ยวพอดีเลยนะเอาเสือเขาในเออโอ้ยคนพอดีกระโดด
โชว์โชว์เบิ่ง
อาจารย์โซ่กล้องระบาวดู
เป็นหน้าขึ้นมา
หันหมุนหมุน
เป็นหน้าขึ้นมา
โอ้
เป็นหน้าขึ้นมา
พี่นะงามบ่
อ้าคืออีหลี
มากเยอะ
มาก
มัก
มาก
มัก
มากก็เอาคันนี้
ตัวใหญ่กว่านี้แขนมันสิตึงแห้งอันนี้มันพอดี
อืม
เอามาใส่ถุง
ไปท้องคันนี้คันมาก
กันมากแล้ว
เนาะ
ของผู้ใหญ่อันนี้นะเป็นตานะของผู้ใหญ่
ยังเกาะเพิ่นอยากได้หยังเกาะ
มันเห็นเป็นตาบริเวณอยากได้ดอก
เบิ่งแว่นตา
เป็นตา
เลยอยากได้แว่นอยากเบิ่งแว่นตา
บดนะแม่เกิดนะ
มีเซลให้พร้อมเพิ่นน่ะฮะ
ฮะ
มีบ่เนาะ
บ่มีมีแต่แบบนี้
มักอยู่บ่ลอยเว้าใส่เว้าใส่กล้องให้ล่ะ
มากหลายก็บอกนะแม่
มักอยู่บ่
อืมสวยงาม
มากหรือบ่มาก
อ๋อ
มา
มาซื้อเองคันมัก
ถือเอาเอง
เงินบ่ต้องจ่ายจ้ะไป
ไปไปซื้อหยังบัดนี้
นางไปชื่อหยังกัน
ร้อยสิซื้อหยังอีกมาสิสัมภาษณ์นี่ดีใจบ่ไปเอาเลย
งามเนาะ
ไปหยัง
ไปย่างไปทางใดทางที่
ทางพี่ออกมา ซื้อแนวกินไป
โอ้โหจะลองว่า
โอ้ยบ้า
ไปเราสิซื้อหยัง พันสมัยสิซื้อข้าวปุ้นมือกล้องก็สิซื้อข้าวปุ้นมาพันนะพี่น้องอันนี้ก็คือตลาด คือตลาดปากซอง
คนบ่เอาเท่าไรนะ
ไอ้รอดเท่าไหร่
หกพันเอาไปซอยให้คือไปจ้ะ ซอยทองหลามเอาจากลง
ต้องสอง
เลย น้ำมันไม่เอาบ่
บอ แถมไปเลยเด้อ
เลย แม่จะดินยังกับมีครบเด้อ
สั่ง สั่งแถม <laughs>
มันจังแซ่บเนาะ ตื่นหาย
เห็นน่ะบ่เห็นติ โอ้
แมน
ตาบ่เห็นแนมคือดินเนาะ
เอาบ่เห็น
จ้า ต้องเท่าไรหาพันละ
น้อยเด้
สองพันสี่
เอาท้องน้อย เลย เห็ดพันนี่เอายังไง
แม่เธอดินแล้วก็มักนาวใส่เจียวกระเทียมมักเล่นน้ำตาล
หมังนาวมี
ผักหอม ซอยใส่เจียว
ได้อันนี้
พักได้ได้แล้ว สองสิบสี่ได้หาสิบเก้า
อืม
สิบเก้าพัน
สิบเก้าพัน
ผักเสริมผักบัวผักหอมปอมได้ทางหลังนั่นแหละเอาเด้อพักได้ทางหลังนะเออ พักพันขปุ่น
อ่าฮะ ไม่จัก
เอาพักกันนะปะมาพริกแดงได้มีหรือบ่ตำแจ่ว
อืม อันนี้ก็ จะไปจับติเลย มือหลานน้อยเฮานี่มักจับด้วยว่ะ
จับหยัง
ฮะ ร้อยชื่อหยัง
ผักอีหยังเกาะลืมล่ะไปกินกับพันข้าวปุ้น
ผักหยัง
ผักอีหยังเกาะ
ผักสลัด
ผักสลัด
บ่มีดอกยามนี่ผักสลัด
เอาผักอีหยังจ้ะ
บ่ฮู้
มีแต่บักทั่วเยอะ แต่บักทั่ว
ผักยังไง
ผักกินกับพันกับปุ่นผักยังนี่
เด้น่ะผักกาดขาวกันเด้
ผักเสริม
สลัดมันบ่มีนะ
สลัดยามนี่บ่มีดอกเนาะถ้าบ่ยามอันนั้นพอ
มันคนมันปลูกอะไรกินข้าวกับวาดนี่
อ่า
นี่ ร่างกายเช้าชั่วโมงแกงเลย นี่เลยน้องก็เติม
เสริมขายได้ได
รับสามพันสองสามหา
นี่ก็เจมาก็สิมา เก็บฝาก เอาพี่นามา
กินน้ำไป
พี่ หลังจากที่เราได้เลาะตลาดแล้วก็สิได้พาหลานน้อยเมื่อเนาะบัด เลาะก็บ่เฮิงพี่น้อง ซื้อเอาแป๊บเดียวแล้วก็เมื่อ
ไปของสุนี่
ไป โชว์ของร้อย ร้อย เอ้ยอายหักกล้อง เพิ่นยังเพิ่นอายกล้องโอ้บ่ไหวดอก สิบ่พามาอีกเทื่อแล้วคันนี้ ไป เลาะตลาดแล้วเราก็สิได้เมื่อแล้วบัด เอาว่า บ่มีหยังหลายก็ฝาก กดติดตามช่อง นก Official หน่อยล่ะดีใจบ่มื้อนี้ ดีใจแฮงอยู่ บ๊ายบาย